เช้านี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงฝนตกนะครับ ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องเดินทางในเวลา เจ็ดโมงเช้า ดังนั้นผมรู้แน่เลยว่ายังไงซะวันนี้จะต้องเปียกแน่นอนนะครับ แต่ส่วนตัวของผมนั้นผมจะไม่ค่อยสนใจเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ เราจะไม่สนใจเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ แล้วก็ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องถ้าเราอยากจะไปไปเถอะครับ เชื่อผมฮะ ตั้งแต่ผมเกิดมา ห้าสิบ กว่าปีเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นฟ้าผ่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ตายนะครับ ดังนั้นวันนี้แหละครับที่ผมจะต้องออกเดินทางไปจังหวัดโคราชนะครับ ซึ่งไปร่วมงานโคราชไบวีคแล้วก็อีกหลายๆงานด้วยกันนะครับ เอาละนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ทำใจนะครับว่ารถที่สะอาดสะอาดเสื้อผ้าที่เราเช็ดไว้เรียบร้อย ขัดเงาเรียบร้อยเนี่ย ยังไงซะวันนี้มันต้องเละแน่นอนนะครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมเป็นตอนที่ผมอยากจะเสนอแนะท่านผู้ชมแล้วก็บอกเคล็ดลับนะครับ ในการล้างรถเวลาเราขี่ตากฝนและมีขี้โคลนเกาะนะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะคือผมก็จะลุยแบบนี้ตลอดครับผมจะไม่สนใจว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องหรืออะไรจะยังไงนะครับ แต่ว่าต้องขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ จะไปมากไปน้อยผมไม่สนใจ ถ้าผมอยากจะออกผมออกทุกครั้งทุกทุกสภาพอากาศนะครับ ก็ดีครับเหมือนกับได้เล่นสงกรานต์ไปในตัวนะครับ นึกซะว่าอย่างนั้นสบายใจลมก็เย็นพัดสบายดีนะครับเอาละครับวันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการล้างรถแบบทั่วไปธรรมดา แต่วันนี้ค่อนข้างที่จะ hardcore นิดนึงนะครับ มันจะเป็นการล้างรถที่โสโครกนะครับ ที่เคลอะด้วยคราบของขี้โคลนคราบของอะไรต่างๆนะครับ คราบดินทรายนะครับ ที่ฝังแน่น เพราะว่าเราขี่รถด้วยความเร็วค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วมันก็จะติดเกาะแน่นเลยครับ ในที่เราจะต้องมานั่งล้างในขณะที่เราไม่อยากจะไปเสียเงินเสียสตุ้งสตางค์นะครับ เราอยากจะล้างเอง มาดูวิธีครับว่ามีวิธีล้างแบบไหนที่ออกมาได้เกลี้ยงเกลาแล้วก็เงาวับเลยนะครับ แล้วมาพบกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งฮะที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมให้รู้จัก ในการล้างรถครั้งเนี้ยครับ คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นการล้างที่ธรรมดาที่เป็นรถที่คราบสกปรกแบบบ้านๆธรรมดา แต่ว่างวดนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นใน วี ที อาร์ ที่ผมขึ้นไตเติลให้ดูนะครับ มันฝังแน่นแล้วก็มันเป็นรถเดินทางมาไกลนะครับ ตากฝนมาตลอดทาง ซึ่งซอกเล็กซอกน้อยอย่างที่เห็นครับ มันเยอะแยะมาก เราจะเอามือเข้าไปไปล้วงไป ล้างทำความสะอาดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำได้เนี่ยแม่งยากมาก ถามว่าอ้าวจะมาล้างเองทำไม ทรีทเมนต์ car care อะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะ ผมถามคุณว่าคุณมีตังค์คุณก็ไปนะครับ ส่วนใครที่เบี้ยน้อยหอยน้อยคุณก็ทำเอง ใครที่รักรถคุณก็ทำเอง เพราะว่าความรักรถเนี่ย แล้วเราทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นจุดบกพร่องในรถของตัวเองได้ทุกจุดแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับ ทำให้เราบำรุงรักษารถได้ ด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียตุ้งเสียตังค์ทีนี้ทำไงอ่ะ พวกนี้ครับ เราใช้เครื่องปั๊ม เราใช้เครื่องปั๊มหัวฉีดแบบเนี้ย เครื่องฉีดน้ำแรงดันเนี่ย คุณเชื่อเหอะ ฉีดไม่หมดหรอก โดยลำพัง แรงดันของมันเนี่ย มันแรงอยู่ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคราบที่มันมันมันแนบเนื้อ มันฝังแน่น แล้วก็ต่อให้คุณชโลมด้วยแชมพูหรืออะไรก่อน แล้วคุณก็ฉีดมันเนี่ย มันก็สะอาดครับ แต่ว่า มันก็จะมีพวกรอยด่างๆดวงๆ ซึ่งมันไม่หลุดไปฮะ มันจะติดอยู่อย่างนั้น แล้วนานไปนานไป แล้วมันจะเป็นตามด จะเป็นตามดเป็นจุดสนิมขึ้นมาเป็นทีละจุดสองจุด พอรวมกันทีละจุดสองจุดรวมกันเป็นแผลใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ มันก็จะเป็นสนิมแล้วก็ทำให้โครเมียมมันบานออกมาแล้วก็หลุดล่อนไป ผมไปเจอผลิตภัณฑ์ชุดหนึ่งตัวนี้นะครับ จริงๆเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมหรอกนะครับ ผมก็อยากจะรู้นะครับ เพราะว่าเห็นเขาพูดกันจังเลยว่ามันฉีดปุ๊บแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย คือไม่ต้องเอามือไปขัดด้วย ไม่ต้องล้าง นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้าถ้าเราขัดไปด้วยมันจะยิ่งแวววาวขึ้น แต่ว่าเอานะ ผมเป็นคนชอบลองของนะครับ ดังนั้นคือผมก็เลยไปซื้อโปรวันตัวนี้มาตัวหนึ่ง บอกก่อนนะครับท่านผู้ชม <coughs> ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผม แต่ว่าอันนี้ผมมา มาทดลองผลิตภัณฑ์นะครับว่า มันเป็นอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ผมเห็นใช้กันเยอะนะครับ ก็เลยลองดูนะ พอดีเจ้าของก็เป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็ซื้อมาครับ ขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทผมจำไม่ได้ ประมาณ ร้อยกว่าบาทฮะ ไม่ถึงสองร้อย เดี๋ยวเรามาลองกันนะว่ามันจะหลุดแล้วมันจะอะไรสมชื่อเขาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองกันครับ แล้วก็มาดูว่ามันจะสะอาดไหม เพราะว่าผมไม่เคยลองเหมือนกันบอกตรงๆ ผมไม่เคยลองเหมือนกัน นี่เพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกัน ก็ถ้าใช้ดี ก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับ หรือว่าถ้าใช้ดี ถ้ามันใช้ดีจริงอย่างคำล่ำลือ มาเป็นสปอนเซอร์รายการผมก็ได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่า โปรวัน ทำงานกับ คราบฝังแน่น ตามล้อตามโครเมียมตามเครื่อง ได้สะอาดหมดจดแค่ไหน ลุยเลยครับ ก็ฉีดแม่งเข้าไปเลยครับ ฉีดไปเลยครับ ดูดิ มันจะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องขัด จริงหรือเปล่า มั่วหรือเปล่า แต่ พวกนี้ผมเชื่อว่าถ้ามันล้างขัดได้อะไรได้ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งให้โดนสีเลยดีกว่านะครับ ฉีดแม่งให้หมดเลย ฉีดให้หมด ฉีดแม่งให้หมด ซอกเล็กซอกน้อยยัดเข้าไป ไม่เป็นไร เรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดัน ฉีดแม่งให้หมดเลย แต่เนี่ยมันหยดโดนนิ้วผมไปแล้ว มันหยดโดนนิ้วมือผมโดนอะไรผมไปแล้ว ก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันแสบหรือคันอะไรนะครับ ฉีดแม่งให้หมด อยากรู้ คราบน้ำมันด้วยในนี้เอาจัดเข้าไป ดูได้คราบน้ำมันหลุดไหม ฉีดข้างในเลย เข้าไปเลย ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป ฉีดไปเลย ฉีดเข้าไปเลย นะครับ ไม่ต้องยั้ง ซัดเข้าไป ในซอกในมุม เอาหมด เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โหฉีด Harley นี่มันค่อนข้างเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ในซอกในมุมผมฉีดแม่งเลย ใต้ท้องใต้ท้องขยับกล้องมา ใต้ท้องด้วยเอาด้วย ฉีดแม่งเข้าไป ข้างใต้ท้องด้วยข้างใต้ท้องก็เอาด้วย รอมันทำงาน ห้านาทีเอาเป็นห้านาทีแล้วกันเพราะว่าเขาเขียนว่าเขาเขียนว่าอะไรวะ ทิ้งไว้สองสามนาทีอ๋อขึ้นอยู่กับความสกปรก ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเช็ดและเป่าให้แห้ง เอาผมให้ห้านาทีเลยแล้วกันนะ ครบห้านาทีแล้วท่านผู้ชม จะรอด จะชัวร์หรือมั่วนิ่ม เดี๋ยวมาดูกันครับ ฉีดแม่งเลย เดี๋ยวเอาผ้าแห้งเช็ด อันนี้ ลองกันแบบโหดๆเลยท่านผู้ชม นะครับ เอ่อผลออกมาก็คือ อะไรที่เป็นโครเมียมครับ อะไรที่เป็นโครเมียม นะครับ เงางามดีครับท่านผู้ชมเงาเลยล่ะเงาเลย นะครับ อะไรที่เป็นโครเมียมนะครับ นะครับก็ มีแนวโน้ม มีแนวโน้มที่สะอาดเงาใสดี ตัวเนี้ยดีท่านผู้ชม เพราะว่า เอ่อเราไม่ต้องใช้ปั๊มลมในการเป่าไล่น้ำหลังจากล้างรถเสร็จ ซื้อไว้ก็ซื้อไว้สักหน่อยก็ดีนะตัวไม่กี่ตังค์ เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ก็ จากโสโครกโสโครกเมื่อกี้ก็สะอาดเงางามดีครับ นะครับ สะอาดเงาใสเลยครับ ใช้ได้เลยฮะท่านผู้ชม นะครับก็เป็นอย่างคำล่ำลือจริงๆฮะว่า ไม่ต้องใช้ มือขัด ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้สะอาดลึกนะครับถ้าจะให้สะอาดลึกใสวาวแบบนี้ก็ ขัดเอาฟองน้ำขัดสักหน่อยหนึ่งนะครับเอาฟองน้ำขัดสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะล้างต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จฮะ มันจะมีเคล็ดลับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลือบผิวโครเมียม ด้วย น้ำมันบางอย่างที่หาได้ตามท้องตลาดในบ้านเรานะครับหรือในบ้านของคุณก็ตามนะครับ เดี๋ยวคุณมาดูกันนะครับ ก็มาให้ดูกันนะครับหลังจากที่เราล้างเรียบร้อย อะไรทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป่าลมแล้วก็ผ้าแห้งเก็บ นิดหน่อย นะครับ ทุกอย่างก็เงางามดีฮะ นะครับ ดูแล้วโอเคอะ ใช้ได้นะครับ มัน มัน รู้สึกโครเมียมมันแวววาว กว่าที่เคยเห็นแล้วก็ อันนี้จะเป็นสภาพของ ตัวเครื่องนะครับ ก็สะอาด เหมือนใหม่ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็ดูแวววาวเหมือนใหม่ดีครับ ทุกอย่าง ถือว่าราคาร้อยกว่าบาทที่ เสียไปนะครับกับโปรวัน ผมถือว่าเป็น แชมพูล้าง โครเมียมได้ ดีมากนะครับอยู่ในระดับ ในระดับพรีเมียมเลยดีกว่านะครับ ใช้ได้ครับ นะครับทุกอย่างเงาแวววาวดีครับ ถือว่าใช้ได้ครับ และสิ่งที่ผมบอกท่านผู้ชมก็คือ ผมใช้ตัวนี้ครับ ในการผสมบางๆเพื่อเคลือบ ให้โครเมียมมีอายุยืนยาวอยู่กับคุณได้นานๆมาชมกันครับว่ามันคืออะไร นี่ครับ ผมใช้ตัวนี้ฮะ นะครับ ตัวนี้คือ ดับเบิลยู สี่สิบ ที่ผมบอกว่า เมื่อต้นรายการว่า ผมจะเฉลยว่าสุดท้ายผมเอาอะไรเคลือบ ของที่เป็นโครเมียมเฉพาะของที่เป็นโครเมียมนะครับ ผมใช้ตัวนี้ฮะแต่ว่าไม่ได้เคลือบหนานะครับเคลือบบางๆนะครับเราใช้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กระดาษทิชชู่นะอันนี้เป็นผ้าบางๆนะครับ โรยบางๆเองครับพ่นพ่นโรยบางๆนะครับสเปรย์ไปบางๆแล้วก็ ทาเคลือบไปนะครับ ทาเคลือบไปแบบนี้นะครับเคลือบไปเลยครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วคุณก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย เช็ดเบาๆนะไม่ต้องเช็ดให้แห้งนะเช็ดเบาๆ แค่ว่าไม่ให้มันเป็นปื้นๆแค่นั้นเองนะครับลูบเบาๆ <coughs> แค่นี้ ของที่เป็นโครเมียม จะเงา แวววับ อยู่กับคุณยาวนานเลยทีเดียวครับเพราะว่า ตัวนี้ที่เคลือบไปเนี่ยมันก็จะเป็นพวก สาร เป็นน้ำมันครอบจักรวาลเพราะว่า นอกจากมันจะช่วยหล่อลื่นมันจะช่วยลดการฝืด แล้วมันก็ยังช่วยเคลือบเป็นสารที่เคลือบกันออกไซด์ที่มันมาจากอากาศกันออกไซด์ที่มันมาจากน้ำฝน กันกรดอะไรพวกนี้ที่มันจะมา เป็นอันตรายต่อโครเมียมนะครับดังนั้นคือ อันนี้เป็นสูตรที่ ไม่ค่อยมีใคร บอกกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนในยุคหนึ่งนะครับ <laughs> ยุคอนาล็อก นะครับก็จะทราบดีว่าการรักษาโครเมียมให้เงางามตลอดเวลานั้นมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม รายการ Rock and Ride สำหรับตอนนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยครับเราจะครบ หนึ่งแสน sub แล้วและเราจะมาฉลอง หนึ่งแสน sub ด้วยกันครับครบ หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ผมจะทำเสื้อยืด Rock and Ride มานะครับมาแจกท่านผู้ชมจำนวนหนึ่งนะครับ ช่วยกันกดครับนะครับให้ครบแสน sub แล้วเราจะมาฉลองแสน sub ด้วยกันกับรายการ Rock and Ride ครับอย่าลืมครับกดเลยครับตรงนี้ครับ กดเลยครับกดเลยครับกดตอนนี้เลยครับกดตรงรูปหัวใจก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ Rock and Ride กับผมปีเตอร์แบดคอมพานีครับสวัสดีครับ